สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสุขุสุขคนครับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพิ่น Official
สอนมานำบ่
นะครับผมมาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันนะครับ นะครับกินข้าวกับ นะครับพ่อแหลมนะครับป๋าอำนาจนะครับเสี่ยบี้ นะครับไอ้ขมอด นะครับเพิ่งให้กับข้าวแล้วนะครับ ฝีมือป๋าอำนาจสุดยอดครับต้มเป็ดปลาไหลครับพี่น้องครับ เฮ้ยคักคักคัก
ครับ
คักคักคักเลยพี่น้อง
ลองอีกเรื่องสิมัน เว้ยยังไงนะ อย่าว่าเลยเว้ย กลับเอา
ฉลองวันเกิดเฮ็ดจั่งใด
ตั้งไงไปนี่
ตั้งให้เฮานี่ล่ะเฮา ทำเลือดออกอีกเฮาสิบ่กิน ก็จะเทียสองเทีย การบ่ กับน้ำกับแก้ว
อ๋อ
ต้มเปรตปลาไหลนะครับพี่น้อง
อันนี้ตักบ่
แล้วก็
ได้พี่ได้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 
อันนี้กินข้าวหมอรถ
ตั้งแม่มันมันหลายคน
อันนี้ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับพี่น้องครับ
ว่ามันสิได้ให้เว้าหน้าฮ้านมันมันเว้าบ่ได้พี่หน้าฮ้านเพราะว่า
อันนั้นผัดหมู
มันมีเวลาจำกัด
โอ้สุดยอดเลยครับ
มาพระเอกต้นมา
ครับ
จกเขากระจก
แมวแมวแมว
จกเขากระจกมากินได้จากของนะโอ้
โอ้ยไปติดกินเบิร์ดบนหน้าดิแม่สิไปเอาใบดอก
เออ
<laughs>
โอ้ยพ่อเลยเว้ย
น้อยๆ
เออ จกทำจกมากินจากของอะ ลูกเต้าพี่ สองสามคน
โอ้
ผมอยู่นี่นะอยู่นี่นะเดี๋ยวผมไปโต๊ะให้
ไปไปเอาไป
นี่เนาะ
เบื่อคนบอกรับดีรับเลย
เก้าอี้ผู้ใดว่าเก้าอี้อะไรวะ
อังลงเดี๋ยวผมจกให้ดอกเขาอ่ะ
นี่ล่ะพี่กำลังสิกิน
โอ้
อืม
ข้าวกันนะครับจังซี่ล่ะอยู่จังซี่ล่ะ
มามาหา โจกมานั่ง
เอาขวดฝาเหลืองๆมานั่งนั่น
ยังปะ
อันขวดฝาเหลืองๆเนี่ยนี่นี่ยุ่นยุ่นข้างขวดอันน้ำมันพืชเนี่ย
ปวดฟ้าเหลืองๆ
นั่นละ
เนี่ย
เออ
โอ้
มาพี่
อ่ะ เขา
เอาละ
อืม
อย่าท่าเราเด้อแม่เอ้ย
อืม
เจ้าอย่าท่าเราเด้อเราอีดีเด้อ
เออ
กินแมงวันบ่เบียเด้อบักเนี่ย
หาหมองมึงยังวะ
หน้าคือแดงเนี่ย
เอาละคือจะมาใส่น้ำกันโลด
เอาแล้ว
เอาใส่อยู่วะ
ใส่เนาะ
เลือดลมเราดีนะ
อยากร่มดีเนาะ
หยอดลงใช่ไหม
หน้าแดงอ่องต้องก็เลือดลมดี
โอ้ยเกลียดปาดไหม นี่ว่ามาละโคตร
ต้นต้น ครบเจ้ามันจะไหนมา
โอ้ย
ครับครับ อืม
ศาสนาเนาะ
ไฟแดงอ่ะล่ะ
เย็นมาสีข้าวดิ
เสียตู้เย็น
ข้าวเดียว บอกเนาะ เตี๋ยววะเนี่ย แต่ข้าว
เสียข้าวป่ะ คักแต่
โอ้ใส่ได้ใส่ได้ สุดน้ำมันห้อนไหมคือกิ้งนี้ปะ
เอ้ากูจะไปอาบน้ำใช่ไหมนี่วะ
สุดยอดครับ
น้ำเลย
มันบ่ทันได้พออาทิตย์ไหมพี่
อืดปลาไหลไหม
โอ้เป็นปอบ
ว่าก็ได้หามือนึงไหมเหลืออีกสองมือ มา
เอาแนวใส่น้ำกันนะใส่ยัง
อันนี้ใส่น้ำมันบ่ ห่วย ไปเอาน้ำใส่เลย
ยัง
ซุ่มคอนไว้ซุ่มเขาบักเอ็ดเด้
น้ำข่อยเอากลับเลยที่ไหนบัด
นัวอะไรพี่น้องครับ
โอ้ใส่ถุงจริงๆ
ตอนรถใหญ่ก็บ่ได้ยากเลยข่อยแก้น้ำซุมือเลยมัน
สมพอดีเนาะพ่อ สมปุยลุยพอดีเลย
อาบไปซื้อ
งวยเลย
กันรถคันนั้นข่อย
อืมความดิบเดี๋ยวเว้ย
ผู้ใดเอาแล้ว
มาปะ
ไป
ผมมาดู
ผมบ่ดูดอกมันก็ได้รอบไหม
โอ้ย
มากินข้าวเด้อครับเด้อผู้อยู่ทางในน่ะ
ต้มเป็ดต้มเป็ด
มากินข้าวกินข้าว
ต้มเปรตปลาไหล
ครับ
กินน้ำกัน
แม่นเบิร์ดตัวไหน
จะด่าล่าจะด่าล่า
ไหนอ่ะ
สวัสดีครับมาเด้อครับ
สวัสดีแมวบองประโอนขมาดขมอดพรพุเดช
อาจารย์เลยช่วงมาเลย
เผ็ดเข้มสม
ภาษาเขมร
ไข่เค็มต้ม มีทุกรส
มันจะมากะดีข้าวคนนี้เนาะ
เนี่ย
ตัวพัดมันตัวพัดมันนี่บ่
กินแล้วจินี่
นี่นะ
บ่หมด
เบอร์หนึ่ง ไปนะ กินกับเขา
มามาต้มเป็ด ต้มเป็ด
เรียก
แยกบอก งั้น
เอาเลย
โอ้
อืมโอ้ บ่ โอ้ผมผมประมาณนี้นะ ผมเว้ากับแม่ตลอดว่าจ้างผมมาอยู่สิบล้านผมก็ไปอยู่กรุงเทพอะ ยกให้ฟรีผมก็บ่เอาในคอนโด
เอออยู่ตรงน้ำ
เขาบอกว่าอนาคตข้างหน้านี่ภาคอีสานเราเนี่ยตั้งแต่โคราชชัยภูมิไปเนี่ยคือปลอดภัย อุบลศรีสะเกษอำนาจเจริญ ตรงนี้จะอยู่ใต้บาดาลหมดกรุงเทพ นั่นแหละเขาจะมาฉีดวัคซีนขาคนชุมือนี่ตายมือละสองคนสามคนอยู่นี่ เขาไม่รู้จะทำวิธีไหน
ถึงมะขาครับ
โอ้นัวอะไรพี่น้องครับ
เออยังวะ
ถึงมะขาครับต้ม
ที่ตวงอยู่ยังวะ
ถึงมะขากับต้มส้มมัน ปลาไหล
ไปผ้า กินวะ
ผมบ่ให้ครอบครัวผมฉีดเด้แต่ว่าผมมันฉีดเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่ฉีดจะไปต่างประเทศไม่ได้ผมก็เลยฉีด แต่ว่าฉีดไอ้โมเดอร์นาสองเข็ม
ตัวนี้ตัวมันแสบวะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
โอ้ยอย่าไปนับเถอะ
จอดครับ
อีเราพอ
ว่าเยอะหรอบ่
ไปใส่เว้ยพักขาบ้านเบิดอยู่ไหม
เอาเดี๋ยวตักมาไหนนี่ไหมนี่ไหม
ไปอยู่ดิ
บ่ยิ้มแล้ว
เอา
พี่พี่
ว่ามันกินงูสิงเลย
ตามนานอิ่มแล้วพี่พี่
ว่ามันกินงูสิง
ไป
มาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา ห้องห้องไหม ว่าเอาไปกินไม่เอาเนี่ยห้องคนไหม เนี่ยห้องเคยจะขวางไหมผมยิ้มแล้ว
เออรู้
ถ้า
แดงหุ่นๆว่ามันคนกิน
กินต้มปลาไหล
โอ้ยจับไรพี่น้อง เฮ็ดมาเนี่ย
ผมกับไอ้เจิ้นมันคนละความคิดแต่ผมกับไอ้เจิ้น
ว่า
พูดยังบ่แล้ว
ไอ้เจิ้นมันบ่มักต้นไม้แต่ผมมักต้นไม้ อืม ต้นงิ้วกับบ่มีหนาม ต้นงิ้วกับบ่มีหนาม เอาบ่น่ะ อ่ะต้น
หืมไปแล้ว
อยู่ใต้เลยเนาะ อยู่ใต้เลยบ่
โอ้ ดีใจอยู่ โอ้เดี๋ยวหอด เรียกหอดข้อสอบ
หายแน่พี่หายแน่หาย
เรียกกระสอบปั๊มนั่นละแซ่บไหล
บ่พลัง
อืม
ผมเสียสละได้อยู่ในผมบอกอีหลีเด้อนี่
ตัวครับ
กูเคยได้กินนี่เธอเนี่ย
คนเฮาตายไปกับเผาถิ่มซื่อๆบ่มีหยังดอกอีหลีผมบอกอีหลี
ตุ่มงูสิงนี่ไหม
ตายไปก็ทำเผาทิ้งเฉยๆไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์เลย
อ่ะขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ พบกันคลิปใหม่สวัสดีครับ
อืม ว่านี่มันบอกอยู่